อุ้ยมีแตงกวา อ่าตัวใหญ่มากเลยอะ ดูสิ เดี๋ยวเขาเคลียร์เอง
เก่งครับตัวนี้เก่ง
เนาะ อันนี้มันดูแบบว่าน่ารักเนาะ
มันมันไม่น่ารักนะมันมันงับมือขาดเลยนะ
อ้าวเหรอ ชิบหายละ ตอนนี้นะคะก็คือถึงแล้วจ้ะทุกคนเราก็ต้องมาลงทะเบียนสามารถแบบว่า เขียนได้หนึ่งคนก็ได้แล้วก็เขียนแบบว่าทั้งครอบครัวเพราะว่าตอนนี้นะคะ <laughs> แน่นคักๆ ถึงแล้วนะคะศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่ถึงจังหวัดนครนายก มา ก่อนก่อนที่จะอะไรอ่ะ
หลบรถ
เออช่างกล้องกลัวหลบรถก่อนตอนนี้รถตู้จะขึ้นไปเอาของไป ไว้ข้างบน ที่เนี่ยจะมีศูนย์ช่วยเหลือทั้งหมดสามที่มีที่จังหวัดนครนายกฉะเชิงเทราแล้วก็ราชบุรีนะคะทุกคน มีทั้งหมดสามที่ ไป let's go เย้ในที่สุดแล้วก็ถึงแล้วมา เป็นช่วงที่น่ากลัวที่สุดรู้ป่ะคืออะไร การขนของลงมา ป้าแข็งแรงมากเลย หนูเข้าไป เข้าไปดูตอนรอบให้อาหารด้วยได้ไหมคะ
ได้ครับบ่ายโมง
เย่ บ่ายโมง รอบให้อาหาร ลุงถ้าเปิดลงมามันจะไม่ตึ๊ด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 นี้เลยเหรอ
ตื้ดๆอยู่แล้วล่ะ
แทนแทนแทน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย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  โอ๊ย โอ๊ย
หล่นนะค่ะอาจจะหล่นแล้วเจ็บจริงๆด้วย
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ไม่ใช่หล่นเล่นๆ
อึส ฮึบโอ๊ยโทษค่ะไป เอาเลยค่ะพี่เรียงเลยก็ได้ค่ะ
นี่นะเป็นตากล้อง
สบายจริงๆนะสาวแพร อยากจะช่วยแต่ก็ไม่มีแรงยก กรีดเลยปะ ต้องดูว่าเขาจะมาขนอะไรตอนนี้
ขนไปให้สัตว์อะ
ขนเลยเหรอ
บางส่วนเปล่า
แต่ว่าจำได้นะว่ารถคันนี้เหมือนเป็นรถที่เขาจะให้อาหารใช่ไหมคะ เห็นไหม อ่า เปล่าค่ะพี่จะเหยียบของหนูแล้ว เชื่อปะเมื่อวานนะขนผักบุ้งอะลงมาจากรถอะแล้วก็คือแบบว่าอยากกิน อยากกินผักบุ้งอยากกินผักผักบุ้งไฟแดง <laughs> แล้วก็ผักกาด
เหงื่อแตก
คือวันนี้สระผมมานะแต่ว่าเหมือนตอนนี้ไปแบบว่าไปตากฝนมาอีกรอบหนึ่ง แข็งแรงมาก อันนี้ไม่รวมข้าวสารอีกยี่สิบถุงนะ ข้าวสารเหรอเขาน่าจะขึ้นไปเก็บไว้ข้างบนนู้น ไปไปไหนอ๋อไปตลาดนัด
ตลาด
เปลี่ยนอาชีพใหม่แล้วเราจะเป็นคนที่เอาผักไปขายนะทุกคน
มีช้างอยู่สองตัวสามตัว
มีช้างอยู่สองตัวเพิ่ง
ใช่ ช้างลูกฟันนะครับ
เพิ่งมาเหรอคะช้าง
มานานแล้วครับอยู่นี่ ไม่
อ๋อ
ไม่โตด้วยแล้วก็ไม่แก่ด้วย
ไม่โตแล้วก็ไม่แก่ปกติจริงๆแล้วช้างมันอยู่ได้นานไหมคะแบบว่าอยู่ได้กี่ปี
ใช่ บางตัวเป็นร้อยครับ
เป็นร้อย
อยู่ที่อายุครับ
อ๋ออยู่ที่อายุ
ที่อายุ การเลี้ยงถ้าเขาไม่มีโรคแข็งแรงดีก็น่าจะ อยู่ได้หลายชั่วคนอยู่ครับ
อ่าถ้าแข็งแรงก็คือแบบว่าอยู่ได้หลายชั่วคนตอนนี้คือเหมือนแบบว่าดูฝนตกอ่ะที่นี่ฝนตกเหรอคะ ทำไมรู้สึกว่าพวกเราเปียกจังเลย
มันช่วงนี้ปลายฝนต้นหนาวครับ
ไม่หมายถึงตัว
หมายถึงตัวเราเปียก
อ๋อ
ถึงแล้วที่เก็บเอ่ออาหารแล้วก็สัตว์ต่างๆนี่ตรงนี้เขาบอกว่าเป็นของกลาง
แพ้ว่า
ปกติจะไม่ให้คนขึ้นมาถ้าเราไม่ใช่บุคคลพิเศษเขาบอกงี้ <laughs> เอาอวยเราเอ้ยอันนี้เป็นชะนี ไม่จับไม่จับ เอ้ยมันเอือ
มันจะร้อง
ผัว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  แต่มันสวยมากเลยเนาะ คะ ว่าไงคะเดี๋ยวเราไปเดินวนดูฝั่งนู้นกันอันนี้เป็นกรงอนุบาลสามเดี๋ยวเราจะยืนแบบว่าห่างๆอย่างห่วงๆนะตัวอ้วนกว่าฉันอีกนั้นเนี่ยกลมบ้องเลยอ่ะ คือแบบว่า น้องอุ๊ย เลิกคิ้วใส่แล้วนะ ตัวใหญ่มากสวยนะมีฝั่งนี้ฝั่งนี้อ่านว่าลิงอะไรอ่ะวอกไม่ใช่อะไรนะทุกคนสายตาสั้นแล้วมองไม่เห็นคือโซนเนี้ยเป็นโซนที่เป็นของกลางหมดเลยนะทุกคนจะไม่ได้แบบว่าเปิดให้คนน่ะที่เขาแบบว่ามาแบบมาดูสัตว์ในที่เนี้ยขึ้นมาได้แต่ว่าเราขออนุญาตจากพี่เขาแล้วด้วยความที่เรานะคะต้องขนอาหารมาเก็บที่คลังเสบียงตรงนี้นะทุกคนเฮ้ย
หน้าแดง
หน้าแดง
นั่ง
ดูดิ
เหงา นั่งโยก
ฝั่งนี้เป็นกรงอนุบาลสอง ชะนีเหรอ ดูสิอุ้ยน่ารักเนาะ คือแบบว่าดินตรงนี้มันเตี้ยเนาะ ตัวนาก อ๋อ
ไม่เห็น อุ้ย น้ำน้ำลาย
น้ำกระเด็น ใช่
น้ำลาย
น้ำมันกระเด็นใส่นี่ไง
ผัวผัว ผัวผัว โอ้ ร้องดังออฟ
นี่แล้วโซนนี้นะคะก็เป็นโซนที่เป็นของกลาง อ่าส่วนมากจะเป็นชะนีซะส่วนใหญ่เต็มไปหมดเลยเราไปแอบดูพี่ๆเขาตอนนี้พี่ๆเขาน่าจะขนของลงเหมือนเดิมนี่ไงพี่เขาบอกว่าฝั่งนี้คือโรงเตรียมอาหารสัตว์ป่า นี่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  มาเฮลมาเฮล อ๋อถ้าเป็นอาหารสดแล้วก็จะเก็บไว้ได้ค่อนข้างแบบว่าเป็นระยะเวลาที่สั้นอย่างมากสุดมันก็ประมาณสักแบบสอง สองอาทิตย์สองถึงสามอาทิตย์เนาะไม่ไม่งั้นมันก็น้องก็คืองอมแหละไม่ไหวละเห็นไหมเราก็จะมีผักบุ้งที่แบบว่า ผักบุ้งจีนกับผักบุ้งไทยๆอ่ะอันนั้นจะเป็นข้าวผสมกับอาหารเอออาหารหมาโอเคเดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวรอพี่เขาขนของแล้วก็เดี๋ยวรอพี่เขาเตรียมยกไปให้อาหารสัตว์กันก็จะให้อาหารตอนประมาณเวลา
คุก คนคุก
สิบสามนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ ก็คือบ่ายโมงตรงนะจ๊ะโอเคแต่ตอนนี้ขออนุญาตไปช่วยพี่เขาก่อนค่ะ
ช่วยอะไรเสร็จแล้วนะ
ช่วยให้กำลังใจ
โอ้เสียงสูงมาก
เสียงสูงมากเหมือนเสียงรถหวออะ เหมือนปะเหมือนเสียงรถหวอนะเอาดีๆถ้าสมมติว่าเราเปลี่ยนจากผัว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 อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นหิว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 อย่างเงี้ยเลย
เหมือนเหมือน
นี่เขามีอันนี้ด้วยเป็นเนื้อเห็นปะ เป็นเนื้อไว้สำหรับให้ นี่ไงข้าวโพดเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาปอกก่อนแล้วก็เดี๋ยวอาจจะแบบสับเป็นชิ้นเล็กๆชิ้นน้อยๆนี่มีปลาด้วยปลาสำหรับตัวนาก
ดึงดึง
ให้เป็นคำ แตงโมคือ เมื่อวานจะซื้อแตงโมแต่รถคือไม่พอแล้วคือแบบไม่สามารถแบบหย่อนแตงโมไว้ในรถได้เลยสักตรงเดียวโซนนี้เป็นโซนสัตว์ป่วย สัตว์ที่แบบว่า บาดเจ็บ เดี๋ยวเราไป survey โซนอื่นกันแม่นั่งหน้าไหม ขึ้นไป อาชา เทเลยนะอ่า เออ อุ้ยมีแตงกวา อ่า เรียบร้อยค่ะ ตัวเบลอเลย ป่ะ Let's go อันนี้เป็นกรงอะไรคะ
กรงฟาร์มกันครับ
อ๋อ กวางเหมือนกัน เปิดมาบอกว่ากรงเสืออย่างเงี้ย
วิ่งวิ่ง
พี่เอง ระวังเลอะ อ่ะ เกลี่ยเกลี่ย แดน
เรียบร้อยสอง
เรียบร้อยปะ มา
ฝั่งนี้
ทางนี้มา
เดี๋ยวผมสั่งแป๊บนึง
ตะกร้าดำลุง
เรื่องของหมี
ของหมี
ไหน
โอ้ เลือด เลือดกาย
เราจะให้อาหาร
ดูสิ อาย อย่าเลย กลัวมือ
ให้ไหมล่ะ
เอาดีๆพี่ใหญ่กว่าสวนสัตว์อีกนะ หนูจะไม่โดนงับมือใช่ไหมอุ๊ย
ใช่ครับ ผม
เหมือนแมวเลยอะ
อย่านะอย่าเหมือนแมว
<laughs> วันหนึ่งน่าจะกินประมาณห้าถึงหกโครงป่ะคะ
ใช่ครับ
ใช่
ถ้าชั่งโลก็ประมาณ ห้าโลกว่า
ห้าโลกว่า เห็นปะข้างหลังอะ
ใหญ่เกินไป
ก็จะมีแบบว่า เอาไว้แบบว่า
กดเล็บ
รับเล็บขวนเล็บ ตัวใหญ่มากเลยอะ ดูสิ ตัวเนี้ยเป็นตัวที่เจ้าของอ่ะเขาเคยเลี้ยงน้องกินของสดมาก่อน เพราะฉะนั้นอ่ะน้องอ่ะจะกิน
เจ้าของสด
ผลไม้ไม่เป็น แล้วก็มีหมีกรงเล็กๆเขาเดินไปให้ละตรงนู้น อุ้ย
กล้องสั่นเลยเมื่อกี้
อุ้ย
จับภาพไว้เป็นหลักฐานนะครับ
ค่ะ
ผมไม่รู้เรื่อง โยนเลยครับ
หนึ่งสองสามไป
สวยครับ เอาอีก
ระวังโดนหัวนะ
ไม่เป็นไรครับโดน
อ่าไม่เข้าด้วย เฮ้ย
นู่นกินไป เดี๋ยวเขากิน เขากินเดี๋ยวไม่แม่น
เออ
เข้าใกล้อีกหน่อยก็ได้ครับมันไม่ห่างไป
หนูให้ฝั่งนี้แล้ว
ได้ครับตอนไหนก็ได้
เนาะ อ๋อ ใช่ค่ะ
ลงไม่ได้
เกิดจะโดนหมีอะค่ะพี่
จะป้อนไหมหรือว่ายังไง
พี่ให้ดูก่อน พี่ทำให้ดูก่อน
เออ ทำอย่างนี้ได้
อันนี้มันดูแบบว่าน่ารักเนาะ
มันมันไม่น่ารักนะมันมันงับมือขาดเลยนะ
อ้าวเหรอ ชิบหายละงั้นหนูอยู่เป็นกำลังใจก็ได้ค่ะ น่าจะเป็นห่วงมือตัวเองมากกว่าตอนนี้
มือขาดเลยนะ
หนูโยนเข้าไปได้ไหมอ่ะไม่ได้ใช่ปะ
ได้โยนจับโยนไม่นู่นนะโยนเลย เออได้
อ่านี่ง่ายกว่าเยอะเลย สโมกินสมโอไหมสโมสโม ฝรั่งฝรั่งอ๋อเราวางไว้ข้างๆก็ได
เอ้อได้ได้ข้างๆก็ได้
เดี๋ยวเขาเขี่ยเอง
เก่งครับ
เคลียร์เอง
ตัวนี้เก่งรู้มาก
เนาะ
พอ
มันดูนุ่มนิ่มจังเลยอะ
เออนั่นแหละตายเลยล่ะ
เข้าไปไม่น่านุ่ม
ตายเลยล่ะ
เข้าไปน่าจะเละ
นี่
ผมช่วยถือไหมครับ
สี่ตัวเนี้ยตัวไหนดุสุด
ไม่มีตัวดุหรอก
ไม่น่าจะเชื่อละตานี่ ให้ตัวนากเหมือนปลาที่เราตักมาเลยอะ
ปลานิลไง
ปลานิล
ก็จะมาหั่นเป็นชิ้นๆ
ไหนอะ
ตัวนี้น่ารักอ่ะดูดิ
ตัวละชิ้นเนาะ
ตัวละชิ้นก่อนครับ
นี่นี่นี่อ่ะนี่ นี่
อันนี้ตัวนึงได้แล้ว
นี่ไงเจอแล้วเจอเจอปลาแล้ว นี่ไง โอ้
มันร้องนี่แสดงว่ามันหิว
มีสามตัวนี่ไง
หิวครับ
ค่ะ มา อีกตัวหนึ่ง นี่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  ให้เพิ่มอีกนี่นะนี่นะ เข้าหน้าตัวเองแล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นไปฝั่งนู้นนี่ไงนี่ไง
อ๋อตัว
โอ้โห อุ้ยคูคูคู
ดูตัวนี้เหมือนตัวเขีย
สัตว์ป่า
อุ้ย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 น่ารักถ้าสมมติว่าต่อให้มีใบอนุญาตก็ก็เลี้ยงไม่ได้อยู่ดีใช่ไหมคะ
ไม่ได้ครับคือสงวนเป็นสัตว์สงวน
สัตว์สงวน
สัตว์สงวนสัตว์คุ้มครองยากอยู่ครับ
น้องก็จะกินเป็นเนื้อไก่
อันนี้เขาลง คนเขาได้มาตั้งแต่เล็กๆเพราะว่าบ้านคนที่ได้มา เขาอยู่ติดเขาแล้วเนี่ยหลงเหมือนหลงหลงแม่ ตั้งแต่ตัวเล็กตั้งแต่ลูกแมวเป็นลูกแมวเป็นลูกแมวธรรมดาเลยแหละครับ จนเลี้ยง เลี้ยงแล้วเขาไม่สบายไปหาหมอ หมอบอกว่าเป็นสัตว์สงวนเขาก็เลยนำมาคืน
อ๋อ น่าจะกลัวคนเพราะว่าแอบอยู่ข้างใน
กลัวมีตัง
อันนี้พี่เขาให้เราสามารถเข้าไปข้างในได้ อุ๊ย อุ๊ย อืมหมีหมา หมีหมาจะกินเป็นกล้วยใช่
กินแต่
กิน
ไหมคะ
กล้วยอย่างเดียวเหรอพี่
กล้วยครับ เจ้าของจะเลี้ยงมา นี่เพิ่งได้มาจากปาจีน
อ่าเพิ่งได้มาจากปาจีน
อายุยี่สิบกว่ากว่า
แล้วอย่างนี้เราก็พอกินหมดมื้อเราก็มาล้างกรงเอาอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ
ตอนนี้มาช่วยค่ะ
มันเลอะนะ
ไม่เป็นไรมือหนูเลอะอยู่แล้วค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ใส่นี้ก็ได้ครับ อ๋อ เดี๋ยวลงไปล้างซันไลท์ทีเดียวข้างล่างเลย
ได้ค่ะ โซนนี้ก็จะ ชุ่มฉ่ำด้วยน้ำนิดหน่อย
เพราะว่า ภูเขามันอุ้มน้ำน้ำมันเป็นน้ำซัดจากภูเขา
อ๋อนู่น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 
มันเลยยังไม่แห้ง
อันนั้นคืออีเห็นเหรอฮะ
ใช่ครับ
แม่ดูอีเห็นดิ
ให้ทายว่าจิ้งจอกตัวนี้วนทั้งหมดกี่รอบ ในระหว่างคอยอาหาร วิ่งไม่หยุด
นี่น่าชื่ออะไรนะ
สุนัขจิ้งจอก
ไม่ใช่หมายถึงคล้ายๆ
เอาไฮยีน่า
ไฮยีน่า
แต่ไฮยีน่ากินเนื้ออืมเนี่ย
หมีขอครับ
หมีขอ ขอกินหน่อยได้ไหม
ภาษาไทย
นี่ไง
ชื่อว่าภาษา มันชื่อเรียกสา
เฮ้ย หมีขอ
หมีขอจะหางจะแข็งแรง
ทำไม ล่าสุดเปิดประตูแล้วนะ
เปิดเองเลยเหรอ ไม่ทันใจเหรอ
ใช่แล้วอันนี้ก็สุนัขจิ้งจอกเหมือนกัน
ใช่ครับเหมือนกัน ต้องแยกกรงเพราะว่ามันกัดกัน
กรงนี้มีทั้งหมดสามตัวแต่เราจะเห็นแค่สองตัวคือตัวนี้ตัวที่หนึ่งแล้วก็ตัวแถวๆตรงพี่เขาอะขอมือกินหน่อยได้ไหม ขอชิมหน่อย ไป อันนี้ก็คือหมดแล้วใช่ไหมคะ
ครับตัวนี้จะหมดแค่นี้
สดหมดเท่านี้ป่ะเดี๋ยวเราจะไปโฉบดูลิงกันดีกว่าทุกคนและโซนนี้ก็เป็นโซนลิงจ้า แต่เราไม่ได้มาให้ตอนที่เขาให้อาหารนะ เพราะว่า
เจียวจ้าว
เรามัวแต่ว่าให้ อาหารเสืออยู่ เจียวจ้าวมาก ถามแล้วมันจะมีอยู่ประมาณ เจ็ดแปดร้อย ตัวดูสิ
อ้าวมีตัวข้างนอกด้วยเหรอ
เออมีตัวข้างนอกอยู่หนึ่งตัวเห็นไหมตอนนี้น้องๆก็คือกำลังแบบว่า
กินอยู่
กินอาหารอยู่เพราะว่าเขาวางอาหารให้เรียบร้อยแล้วถ้าตัวไหนแบบว่าสู้เขาไม่ได้ก็จะหยิบแล้วก็เนี่ยเห็นปะก็จะแบบว่าแอบขึ้นมากินข้างบนนี้แต่ถ้าตัวไหนแบบว่าร่างกายแบบแข็งแรงสามารถต่อสู้กับคนอื่นได้ก็น่าจะนั่งกินอยู่ข้างล่างหน่อย
แล้วตัวเนี้ย
น้องอันนี้น้องน่าจะแบบว่า
อิสระเกิน
ดูดูดูท่ากินดูท่ากิน โอ้โห
ชิวๆ
สุดจัด เต่านี่จริงๆแล้วสรุปว่าเป็นสัตว์สงวนปะคะ ใช่ไหมคะพี่ เต่านี่เป็นสัตว์สงวนไหมอ่ะ คุ้มครอง ฝั่งนี้จะเป็นนก
ทั่วไปนะ
นี่ไง
ทำไมรู้สึกเห็นทั่วไปเลย
ที่นี่ไม่ใช่นกนี่หว่าอีกัวน่า
นก อะไรอ่ะ อ้า
นู่นอ่ะตัวนู้นอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่ไงเห็นละ
เออนกคุณแผน
นกเจ้าชู้
นกเจ้าชู้ ไหนอ่ะโอ้ยนู่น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 
โอมจังกำกำลังกายอยู่ป่ะ
อยู่อยู่ข้างในแบบข้างในข้างในข้างในเลยนี่นี่นี่
มันมืดด้วยแหละ
มันมืดมีอยู่สองตัวกินอะไรอ่ะ
ข้าวโพด
อ๋อกินข้าวโพดส่วนมากนกแก้วชอบกินข้าวโพดจริงๆนะ ยื่น
มัน
ยื่นอย่างอื่นให้กินแล้วมันมันไม่กินอ่ะ นก
นะอุ้ยอุ้ยมีอยู่ใกล้
อุ้ย น่ารัก สวยเนาะ
แก้วโมง
อีกาดำเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะเหมือนแบบตัวในการ์ตูนเอ้ยในมังงะที่อ่านอยู่อ่ะเธอเหมือนมากถ้าเธอพูดได้นี่คือใช่เลยสวัสดีจ้า Maeylin Maeylin อ่าอ่า Maeylin
เอฟเฟกต์วะเนี่ย
maeylin
เอฟเฟกต์ YouTube ป่ะแบบ
maeylin โอเคครับขอบคุณครับ เหยี่ยวรุ้งอู้หูตัวใหญ่มาก ไก่ไก่
นอนกลางปีกกับโคตรใหญ่อะ
หรออันนี้เป็น นกเหยี่ยวมันมองหน้าฉันแล้วถ้ามันบินมามาเกาะตรงนี้คือกรี๊ดเลยนะ เฮ้ย
เหยี่ยวแดงเหยี่ยวแดง
อันนี้นกส่งจดหมายปะเนี่ย
เออ นกที่มันส่งจดหมายอ่ะที่มันอยู่พวกในการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยหุยหุย
บนทะเล
เยอะจริง
นางกลัวเธอ
นกเขาไดมอนด์
นกเขาไดมอนด์เหรอ
นี่สวยมาก
ขาสวยเนาะ เล็บยาวไปปะ
นั่นดิ
เหมือนแบบว่าเหมือนเวลาเหมือนเวลาเราลำอะนึกออกปะ
มีตัด
แล้วแบบว่าเรามีเล็บยาวๆอ่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะที่เราพาทุกคนนะคะ survey นะคะที่ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่หนึ่งนะทุกคนก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่ร่วมกันนะคะมาช่วยเหลือศูนย์สัตว์ป่าที่หนึ่งเนื่องในเดือนนี้นะคะเป็นเดือนเกิดของ maeylin นะคะซึ่ง maeylin นะคะเกิดวันที่ยี่สิบแปดตุลานะทุกคน <laughs> ไม่มีใครคอมเมนต์อยู่หุ้ยเกิดวันเดียวกันเลยซึ่งวันที่ยี่สิบห้าตุลาไม่ใช่นะทุกคนยี่สิบห้าตุลามันคือวันนี้ที่เราจะเอาเอ่ออาหารแล้วก็ของต่างๆนะคะมาช่วยเหลือน้องสัตว์ต่างๆนะคะนี่เลยจ้า รวมไปถึงก็ขอขอบคุณพี่ๆด้วยนะคะที่ให้โอกาส maeylin นะคะได้ไปแบบว่าเข้าใกล้ชิดกับสัตว์หลายๆตัวรวมไปถึงแบบว่าให้อาหารน้องเสืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าขอแนะนำนะคะเพราะว่า maeylin นะคะได้รับการอนุญาตจากพี่ๆที่นี่แล้วนะคะถึงได้มีการถ่ายคลิปรวมไปถึงเอาเอาอาหารให้กับสัตว์ได้นะคะใครที่แบบมาแล้วแบบเฮ้ยทำไม maeylin ทำได้แล้วทำไมฉันทำไม่ได้นะคะก็ต้องได้รับการอนุญาตจากพี่ๆเขาก่อนนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ maeylin ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็บ๊ายบาย